นาพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมคุณหรือดร.เจ้าคุณศักดิ์ชัย ฐิตเมโธ รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย มาบรรยายธรรมเรื่องเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร กราบอาราธนาเจ้าค่ะ อาราธนาเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังผ่านทางออนไลน์ทุกท่าน วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2563 อาตมาภาพจะได้บรรยายแสดงในเรื่อง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพื่อเป็นเครื่องเจริญสติปัญญา สัมมาปฏิบัติของสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลาสืบไป ขออนุโมทนาคณะรุ่งอรุณ ในความมีน้ำใจเกื้อกูลต่อกันและกัน ต่อพระสงฆ์และสาธุชนทั่วไป ด้วยการร่วมด้วยช่วยกันจัดรายการ อันเต็มไปด้วยสาระประโยชน์ มีครบทั้งไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ย่อมมีความเจริญโดยส่วนเดียวในโลกทั้งสอง ความเกิดขึ้นของนางกาลียักษินี นั้นมีดังนี้ว่า ในสมัยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ยังมีพระชนอยู่ เพื่อให้เห็นโทษของการก่อเวร และการจองเวรซึ่งกันและกันว่ามีโทษทั้งแก่ผู้ก่อเวร และทั้งผู้ผูกใจเจ็บแค้น แล้วจองเวรซึ่งกันและกันอย่างไร พระพุทธองค์ได้ทรงสอนให้ระงับเวรโดยวิธีการอย่างไร เราจะได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ด้วยความสำรวมระวังความประพฤติปฏิบัติ ทางกายทางวาจาและทางใจ ไม่ให้เป็นการก่อเวร และหากเคยมีเวรต่อกันกับผู้ใด ก็ให้เวรนั้นสงบระงับลงได้ ก็จะดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขต่อไป เรื่องนี้มีความย่อว่า ในสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ได้ทรงปรารภเรื่องหญิงหมันคนหนึ่ง และได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่า นาหิเวเรเน เวรานิ สัมมันตีทะกุทัญจนัง อเวเรนะ จะสัมมันติเอสะธัมโมสนันตโน ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมข้อนี้เป็นของเก่า เรื่องนี้มีอยู่ว่าบุตรชายผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง เมื่อบิดาตายและทิ้งสมบัติไว้ให้มาก ก็ได้อยู่ช่วยกิจการงานต่างๆและปฏิบัติมารดาอยู่ด้วยดี ต่อมามารดาคิดจะหาภริยาให้ เพื่อช่วยกันทำกิจการงาน และให้มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน ลูกชายจึงเลือกบุตรสาวของตระกูลที่ตนชอบใจ ให้แม่ไปสู่ขอและแต่งงานให้ แต่ภริยานั้นเป็นหญิงหมัน ไม่มีบุตรชายสืบสกุล มารดาจึงเซ้าซี้บุตรชายว่า จะหาภรรยาให้ใหม่อีก บุตรชายก็ไม่อยากได้ภรรยาใหม่นัก และก็เผอิญว่าภรรยานั้นได้ยินสองแม่ลูกปรึกษากันในเรื่องนี้ ก็คิดว่าสักวันหนึ่ง สามีของตนคงจะทนมารดารบเร้าเซ้าซี้ไม่ไหว ก็ยอมให้มารดาจัดหาภรรยามาให้ใหม่จนได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น ต่อไปในการข้างหน้า ตนเองก็จะต้องลำบาก เพราะถ้าเขาได้ลูกชายไว้สืบสกุล ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ก็ย่อมจะตกเป็นของภรรยาใหม่กับบุตรแน่นอน และตนเองก็จะกลายเป็นเพียงคนรับใช้เขาเท่านั้น ภรรยาเดิมจึงรับอาสา หาหญิงสาวมาให้สามีเอง เพื่อตนจะได้ตีสนิทกับภรรยาใหม่ของสามี ให้เธอตายใจได้ แล้วจะได้หาวิธีไม่ให้เธอมีบุตร ได้ต่อไป ครั้นทุกฝ่ายยินยอมพร้อมใจ ภรรยาเดิมผู้มีความริษยาในใจ ก็หาหญิงสาวที่คุ้นเคยและไว้วางใจกันมา ให้เป็นภรรยาใหม่ของสามีได้สำเร็จ ครั้นภรรยาใหม่ตั้งครรภ์ ภรรยาเก่านั้นก็ดูแลปฏิบัติภรรยาใหม่ ให้ทุกคนตายใจ แล้วก็แอบใส่ยาทำแท้งให้ภรรยาใหม่กิน และปรากฏว่า ภรรยาใหม่แท้งลูกถึง2 ครั้ง จนภรรยาใหม่ชักสงสัยและระแวง ครั้นถึงข่าว ที่ตั้งครรภ์อีก เธอจึงปกปิดข่าวไม่ให้ภรรยาเก่ารู้ว่าเธอตั้งครรภ์แล้ว จนกระทั่งครรภ์แก่ ภรรยาเก่าจึงรู้ และหาอุบายใส่ยาให้แท้งอีกเป็นครั้งที่3 เนื่องด้วยเด็กในครรภ์นั้นโตขึ้นแล้ว เมื่อจะแท้งก็กลับนอนขวางทวาร ทำให้ภรรยาใหม่คลอดไม่ได้ และต้องได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส จนเจียนจะตาย และเพิ่งรู้อยู่แน่แก่ใจว่า นี้เป็นการที่ภรรยาเก่ากลั่นแกล้ง ประกอบยาแท้งทำให้เธอกิน จึงผูกใจเจ็บแค้น และคิดปรารถนาว่า เราจะต้องตายณบัดนี้แล้ว ขอให้เราได้เกิดเป็นนางยักษ์จะได้กินลูกมันคืน ดังนี้แล้ว เธอก็ขาดใจตาย และก็ได้ไปเกิดเป็นนางแมวอยู่ในเรือนของสามีนั่นเอง ฝ่ายสามี เมื่อจับความผิดของภรรยาเดิมได้ ก็โกรธจัด จึงได้ทุบตีภรรยาเดิมจนเธอบอบช้ำ และตายลง และไปเกิดเป็นนางแม่ไก่อยู่ในเรือนเดียวกันนั่นเองอีก นี้เป็นด้วยอำนาจของเวรกรรมที่ผูกพันกันมา ครั้นแม่ไก่ตกไข่นางแมวก็มากินไข่ของแม่ไก่นั่นถึง3 ครั้ง แม่ไก่จึงคิดว่า นางแมวมันกินไข่เรา3 ครั้งแล้ว ทีนี้มันกำลังจะกินตัวเราอีก ถ้าเราตายไปและเกิดใหม่ ก็ขอให้เราได้กินทั้งตัวมันและลูกของมันด้วยเถิด ดังนี้แล้ว เมื่อแม่ไก่ได้ตายลง ก็ได้ไปเกิดเป็นแม่เสือเหลือง ส่วนนางแมวเมื่อตายลง ก็ได้ไปเกิดเป็นนางเนื้อ เวลาที่แม่เนื้อนั้นคลอดลูก นางเสือก็มากินเสียถึง3 ครั้ง แม่เนื้อจึงคิดว่า แม่เสือเหลืองนี้มันกินลูกเราถึง3 ครั้งแล้ว ทีนี้มันกำลังกินตัวเราอีกด้วย ถ้าเราตายไปและเกิดใหม่ ก็ขอให้ได้กินมันทั้งแม่และลูกของมันด้วยเถิด ดังนี้แล้วแม่เนื้อ ซึ่งในอดีตชาติเคยเป็นภรรยาใหม่ของบุตรเศรษฐีนั้น ได้ตายลงแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นนางยักษ์ชื่อกาลี ส่วนแม่เสือเหลืองซึ่งในอดีตชาติ เคยเป็นภรรยาเดิมของบุตรเศรษฐีนั้น เมื่อตายลงก็ได้ไปเกิดเป็นหญิงสาวมีตระกูลตระกูลหนึ่ง ในเมืองสาวัตถี ซึ่งต่อจากนี้ไปจะเรียกว่านางกุลธิดา นางกุลธิดานั้นเมื่อเจริญวัยขึ้น จึงได้แต่งงานและไปอยู่กับสามีที่ใกล้ประตูเมืองสาวัตถีนั่นเอง ครั้นเธอตั้งครรภ์และคลอดบุตรแล้ว นางกาลียักษ์ ก็จำแลงกายเป็นเพื่อนรักของนางกุลธิดา เข้าไปถึงเด็กและทำเป็นดูแลเด็กทารก พอคนเผลอก็จับทารกกินเสีย เป็นเช่นนี้ถึง3 ครั้ง จนนางกุลธิดารู้ความจริง และคอยระวังตัว ครั้นนางกุลธิดามีครรภ์หนที่3และครรภ์แก่แล้ว ก็รีบชวนสามีหนี ไปสู่เรือนตระกูลของตน เพื่อจะคลอดบุตรคนที่3เมื่อเธอคลอดแล้วครั้นถึงเวลาจะตั้งชื่อบุตร ก็ชวนสามีกลับไปสู่ตระกูลของสามี โดยไปทางลัดที่จะผ่านไปทางพระเชตวันวิหาร ที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก ประทับอยู่ในช่วงเวลานั้น นางยักษ์เพิ่งพ้นจากการส่งเวรน้ำ เพื่อท้าวเวสสุวรรณจอมเทพ ประจำทิศอุดร เสร็จแล้วก็ได้จำแลงกายเป็นมนุษย์ผู้สหายของนางกุลธิดา แล้วรีบไปที่บ้านนางกุลธิดา เพื่อจะหาโอกาสเข้าใกล้ และจับเด็กทารกกินอีก ครั้นทราบข่าวว่านางกุลธิดา พาเด็กทารกนี้กลับไปบ้านสามีแล้ว ก็รีบติดตามไปทันที ฝ่ายนางกุลธิดากับสามีนั้น ผลัดกันอุ้มลูกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งลงอาบน้ำในสระโบกขรณี ข้างพระวิหารเชตวัน ขณะที่นางกุลธิดากำลังยืนให้บุตรกินนม ส่วนสามีกำลังอาบน้ำอยู่นั้น ก็เห็นนางยักษ์กำแรง กำลังวิ่งมาแต่ไกล ก็จำได้ จึงร้องบอกสามี แล้วตนเองก็รีบอุ้มลูกไปสู่พระวิหารเชตวัน ด้วยความกลัว ขณะนั้นเป็นเวลาที่พระศาสดากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนา อยู่ในท่ามกลางบริษัท นางกุลธิดานั้น รีบนำบุตรน้อยไปวางไว้ แทบพระบาทของพระพุทธองค์ แล้วละล่ำละลักกราบทูลว่า บุตรคนนี้ข้าพระองค์ได้ถวายแก่พระองค์แล้ว ขอพระองค์ โปรดประทานชีวิตแก่บุตรของข้าพระองค์ด้วยเถิด ส่วนนางยักษ์ก็วิ่งตามไปถึงประตูทางเข้าพระวิหารเชตวัน แต่สุมนเทพผู้สิงอยู่ที่ซุ้มประตู ไม่ยอมให้นางยักษ์เข้าไป พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกพระอานนทเถระ ให้ไปเรียกนางกาลียักษ์เข้าไปเฝ้า ฝ่ายนางกุลธิดานั้นบังเกิดความกลัวนางยักษ์ จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางยักษ์นี้มา พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าให้นางยักษ์เข้ามาเถอะ เจ้าอย่าได้ร้องไปเลย แล้วตรัสกับนางยักษินี ว่า เหตุไรเจ้าจึงทำอย่างนี้ ถ้าพวกเจ้าไม่ได้มาสู่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าผู้เช่นเราแล้ว เวรของพวกเจ้าจะได้เป็นกรรมตั้งอยู่ชั่วกันชั่วกัป เหมือนเวรของงูเห่ากับพังพร ของหมีกับไม้สะครอและเหมือนเวรของ กากับนกเขา เหตุไฉนพวกเจ้าจึงทำเวรและเวรตอบแก่กันและกันล่ะ เพราะเวรย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร หาระงับได้ด้วยเวรไม่ ดังนี้แล้วจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ในกาลไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมข้อนี้เป็นของเก่า นางยักษ์นั้นได้ส่งใจไปตามกระแสพระธรรม กันเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้จบลง นางยักษ์ก็ได้บรรลุมรรคผล เป็นพระโสดาบันบุคคลเป็นผู้มีศีลห้าบริบูรณ์ พระศาสดารับสั่งให้หญิงนั้นส่งลูกให้นางยักษ์ นางกุลธิดากราบทูลว่าเธอกลัว แต่พระศาสดาตรัสว่าอย่ากลัวเลย นางยักษ์เป็นผู้ไม่มีอันตรายแล้ว เธอจง ยอมส่งลูกให้ ฝ่ายนางยักษ์เมื่อรับเด็กไปกอดจูบแล้ว ก็ส่งคืนให้พลางร้องไห้ พระศาสดาตรัสถามว่า เจ้าร้องไห้ทำไม นางยักษ์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ เมื่อก่อนนี้ข้าพระพุทธเจ้าหากินโดยไม่เลือก ก็ยังหาอาหารได้ไม่อิ่มเลย ต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรกัน พระศาสดาจึงรับสั่งให้นางกุลธิดา นำนางยักษ์ไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน และขอให้อุปการะนางอย่างดี ฝ่ายนางยักษ์เมื่ออยู่กับนางกุลธิดาก็ช่วยบอกว่า ปีนี้ฝนจะตกมากให้ทำนาบนที่ดอน หรือปีนี้ฝนจะตกน้อยให้ทำนาในที่ลุ่ม นางกุลธิดาทำตามคำแนะนำของนางยักษ์ ก็ทำให้ได้ข้าวดีทุกปี ชาวบ้านทั้งหลายเมื่อรู้ข่าว ก็ชวนกันมาถามบ้าง นางยักษินีก็บอกให้ คนทั้งหลายจึงนำข้าวน้ำและผลไม้มามอบให้เป็นการตอบแทน ทั้งสองฝ่าย จึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะต่างมีอุปการะซึ่งกันและกัน เวรนั้นเมื่อผูกแล้ว ต้องใช้เวลานานจึงแก้ได้สำเร็จ ดังเรื่องของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเทวทัตดังต่อไปนี้ ในอดีตนานมาแล้ว มีพ่อค้าเร่ขายเครื่องประดับอยู่สองคน คนหนึ่งเจ้าเล่ห์ คนหนึ่งซื่อสัตย์ ทั้งคู่อยู่ในเมืองเสรีวะ อยู่มาคราวหนึ่งทั้งสองคน ได้เดินทางข้ามแม่น้ำ นีลวหะ ก็ไปยังเมืองอริฏฐบุรี ไปถึงตำบลหนึ่งพร้อมกัน พ่อค้าคนซื่อสัตย์เข้าทางตะวันออก พ่อค้าคนเจ้าเล่ห์เข้าทางทิศตะวันตก พ่อค้าเจ้าเล่ห์ได้ไปถึงบ้านเศรษฐีตกยากคนหนึ่งก่อน ซึ่งในบ้านนี้มีเหลืออยู่แต่ยายกับหลานสาวเท่านั้น ภายในบ้านยังมีถาดทองคำอยู่ถาดหนึ่ง ซึ่งเก็บปะปนกับเศษภาชนะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว เมื่อหลานสาวเห็นพ่อค้าเร่ขายเครื่องประดับ ก็อยากได้จึงบอกกับยายว่า ยายจ๋าเรามีถาดเก่าอยู่ใบหนึ่ง พอจะเอามาแลกเครื่องประดับกับพ่อค้าได้ไหม ยายจึงบอกหลานสาวให้เชิญพ่อค้าเข้ามาในบ้าน แล้วบอกกับพ่อค้าว่า นายจ๋าเรามีถาดเก่าอยู่ใบหนึ่ง พอจะแลกเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆได้ไหม จึงนำถาดเก่าสนิมจับเกลอะใบหนึ่ง ออกมาแลกฝ่ายเจ้าค้าพ่อค้าเจ้าเล่ห์ ด้วยความที่เป็นพ่อค้าเล่ห์มานาน ได้เห็นและจับดูก็สงสัย เนื่องจากน้ำหนักผิดปกติที่ควรจะเป็น จึงได้เอาเข็มกรีดดูก็รู้ว่าเป็นทองคำ เมื่อรู้ว่าเป็นทองคำแน่แล้วได้ชั่งน้ำหนักดูเห็นว่าถาดใบนี้ มีมูลค่าตั้ง100,000 กหาปณะ ก็ดีใจมากคิดอยากได้เปล่า จึงแกล้งบอกว่าถาดของเจ้านี้มีราคาไม่ถึงสลึง จะมาแลกเอาเครื่องประดับ อะไรของข้าได้ แล้วก็โยนถาดลงกับพื้นเหมือนของไม่มีราคา แล้วออกเดินเร่ขายเครื่องประดับต่อไป โดยคิดจะย้อนกลับมาเอาเปล่าๆ แต่พอไปสักครู่ใหญ่ พ่อค้าเร่ขายเครื่องประดับคนที่ซื่อสัตย์ ก็มาถึงที่บ้านเศรษฐีตกยากหลังนี้ เมื่อหลานสาวเห็นก็อยากได้เครื่องประดับอีก จึงบอกกับยายว่า ยายมีพ่อค้ามาอีกคนแล้ว เราลองเอาถาดไปให้ไปแลกดูอีกครั้งจะดีไหม ยายบอกกับหลานว่า ขนาดเมื่อกี้เขายังโยนถาดของเราทิ้ง แถมยังตีราคาให้ไม่ถึงสลึงเลย พ่อค้าคนนี้เขาจะรับของเราหรือ หลานได้บอกกับยายว่า แต่พ่อค้าคนนี้ดูท่าทางใจดี ไม่เหมือนพ่อค้าคนก่อนซึ่งพูดจาไม่น่านับถือ เดี๋ยวหนูไปเชิญเขาเข้ามาในบ้านนะยาย เมื่อพ่อค้าเล่ได้เข้ามาในบ้าน ยายก็นำถาดเก่าสนิมจับเกลือใบนั้นมาขอแลก และเนื่องด้วยที่เป็นพ่อค้า เร่มานานเช่นกัน เมื่อพ่อค้าหยิบถาดทองคำขึ้นดู ก็รู้สึกว่าหนักผิดปกติ ก็เอาเข็มกรีดดู พอรู้ว่าเป็นทองคำแน่แล้ว ชั่งน้ำหนักดูก็บอกตามความเป็นจริง กับยายและหลานสาวว่า ยายจ๋าถาดนี้เป็นทองคำนะยาย เราตีราคาถาดทองคำนี้เท่ากับ100,000 กหาปณะ ยายตกใจและค่อยๆพูดขึ้นว่า พ่อค้าคนก่อนตีราคาถาดนี้ไม่ถึงสลึงเลย และเราไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะมีถาดทองคำ ที่มีมูลค่าถึง100,000 กหาปณะอยู่ในมือ ถ้าอย่างนั้นก็เห็นจะเป็นบุญของหลาน เราจะให้ถาดนี้แก่หลานชาย ขอให้หลานชายให้เครื่องประดับแก่หลานสาวของยายสักเล็กน้อยก็แล้วกัน พ่อค้าเร่ผู้ซื่อสัตย์ จึงบอกว่า วันนี้ขายเครื่องประดับและเงินทั้งหมดของเราก็มีเพียงประมาณ500 กหาปณะเท่านั้น หลานจะยกให้ทั้งหมด แล้วจะแถมเครื่องประดับให้อีกว่าแล้วก็ยกเครื่องประดับที่เหลือทั้งหมด มีมูลค่าราวประมาณ500 กหาปณะ กับเงิน500 กหาปณะให้ เหลือเงินไว้เดินทางกลับบ้านเพียง8 กหาปณะ แล้วพ่อค้าเร่ที่ซื่อสัตย์ ก็เอาถาดทองคำใบนั้นไปขึ้นเรือเดินทางกลับเมืองเสริวะ ห่างไปไม่นานอีกด้านหนึ่ง ฝ่ายพ่อค้าเจ้าเล่ห์ ก่อนกลับก็ย้อนมาที่บ้านเศรษฐีตกยากนี้อีก ด้วยหวังว่าจะเอาถาดทองคำให้ได้ ยายได้บอกกับพ่อค้าเจ้าเล่ห์ว่า ถาดเก่าของยายมีมูลค่าถึง100,000 กหาปณะ แต่เจ้ากลับตีราคาให้ไม่ถึงสลึง พอดีมีพ่อค้าใจดีผ่านมา ข้าเลยมอบให้เขาไปแล้ว โน่นเขาขึ้นเรือกลับไปแล้ว เมื่อพ่อค้าเจ้าเล่ห์รู้เรื่องก็เสียใจล้มลงทั้งยืน เมื่อตั้งสติได้ก็ทิ้งข้าวของที่ติดตัวมากระจัดกระจายระเนระนาด คว้าไม้คันช่างทำเป็นอาวุธออกวิ่งไล่ตาม เมื่อไปถึงริมฝั่ง แล้วตะโกนเรียกให้คนรีบกลับมารับตน พ่อค้าซื่อสัตย์ซึ่งกำลังนั่งเรือข้ามแม่น้ำจนจะถึงฝั่งโน้นแล้ว สังเกตเห็นพ่อค้าเจ้าเล่ห์ มีอาการโกรธฉุนเฉียวไร้สติ จึงสั่งให้คนพายเรือแจวต่อไป ไม่ต้องกลับไปรับ พ่อค้าเจ้าเล่ห์เห็นเรือ ไม่กลับมารับตน ก็เกิดความพยาบาทอาฆาตแค้นเป็นอย่างยิ่ง ก็กล่าวคำจองเวรขึ้นว่า ขอให้เราได้ทำร้ายท่านในชาติต่อๆไปให้จงได้ ว่าแล้วก็ถึงกับหัวใจล้มเหลว โลหิตพุ่งออกจากปากถึงแก่ความตาย มาชาติสุดท้ายนั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ในชาติสุดท้ายนี้พระเทวทัตหลังจากบวชแล้วพร้อมกับพระญาติองค์อื่นๆลาภสักการะบังเกิดแก่พระพุทธองค์ กับทั้งภิกษุสงฆ์สาวกเป็นอันมาก คนทั้งหลายถือสักการะมีจีวรบิณฑบาตเภสัชอัฐบาลเป็นต้น เข้าสู่วิหาร ถวายแก่พระสงฆ์สาวกเป็นเนืองนิด ส่วนมากทุกๆคนที่มา ย่อมถามถึงพระอัครสาวกทั้งสอง และพระสาวกองค์อื่นๆว่า ท่านอยู่ณที่ใด และพากันไปเคารพนบนอบสักการะบูชา ไม่มีใครถามถึงพระเทวทัตแม้แต่ผู้เดียว พระเทวทัตเกิดความโทมนัสน้อยใจ ตามวิสัยของปุถุชนที่มากด้วยความริษยา คิดว่าเราเป็นกษัตริย์ศากยราชสกุลเหมือนกัน ออกบรรพชาพร้อมด้วยกษัตริย์ขัตติยวงศ์นั้นๆแต่ไม่มีใครนับถือถามหา น่าน้อยใจ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วก็เกิดตัณหาในลาภสักการะ เข้าครอบงำจิต คิดใคร่จะได้ลาภสักการะสัมมณะเคารพนับถือ จึงไปคบกับพระเจ้าอชาตศัตรู และกระทำการต่างๆเพื่อกำจัดพระพุทธเจ้า เช่นครั้งหนึ่ง พระเทวทัตลอบขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏ กลิ้งก้อนหินศิลาใหญ่ลงมา หวังจะให้ประทาน พระบรมศาสดา ขณะเสด็จขึ้น ถึงเสด็จถึงสะเก็ดศิลา ได้กระทบพระบาทจนห่อพระโลหิต ไม่ว่าพระเทวทัต จะพยายามที่จะปลงพระชนของพระศาสดาอย่างไร พระพุทธองค์ทรงเจริญเมตตาในพระเทวทัต ถึงกับตรัสว่า เรามีความรักในพระราหุลอย่างไร เราก็รักพระเทวทัตอย่างนั้น พระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบในวาระสุดท้าย พระเทวทัตลุกขึ้นนั่งอยู่บนเตียง ห้อยเท้าทั้งสองถึงพื้นดิน ประสงค์จะเหยียบยันกายขึ้น บนพื้นปฐพี ในขณะนั้น พื้นปฐพีก็แยกออกเป็นช่อง สูบเอาเท้าทั้งสองของพระเทวทัต ลงไปในแผ่นดินโดยลำดับ พระเทวทัตได้จมหายไปในภาคพื้น ตราบเท่าถึงคอและกระดูกคาง วางอยู่บนพื้นปฐพี ในเวลานั้น พระเทวทัตได้กล่าวคาถาสรรเสริญบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระผู้มีพระภาค เป็นอัครบุรุษ ยอดแห่งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระองค์เป็นสารถีฝึกบุรุษอันประเสริฐ พระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญลักษณะถึง100และสมบูรณ์ด้วยสมันตจักสุญาน หาที่เปรียบไม่ได้ ข้าพระองค์ ขณะนี้มีเพียงกระดูกคางและศีรษะ กับลมหายใจเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ โดยที่สุด พระพุทธองค์ทรงโปรดพระเทวทัตด้วยพระเมตตา และมีพุทธพยากรณ์ว่า หลังจากพระเทวทัตพ้นจากอเวจีมหานรกแล้ว จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้าโน้น เล่ามาทั้งหมดนี้สมดังพุทธพจน์ว่า ชนเหล่าใด ไม่เข้าไปถูกความโกรธมันว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ผู้นั้นได้ทุบตีเรา ผู้นั้นได้ชนะเรา ผู้นั้นได้ลักสิ่งของของเราแล้ว เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับได้ เราท่านทั้งหลาย คงได้เห็นว่าการมีเวรและผูกเวรซึ่งกันและกันนั้น มีผลเผ็ดร้อนอย่างไร ดังนั้นขอท่านทั้งหลาย จงให้อภัย เจริญเมตตาซึ่งกันและกัน เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นเถิด อาตมาภาพ ขออวยชัยให้พร ให้ผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่พรธรรม5ประการ คืออายุวรรณะโภคะยศและบริวาร ตลอดกาลเป็นนิจ และขอพระสัทธรรม จงดำรงมั่นในประเทศนี้และในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลประโยชน์ความสุข แก่มหาชนทั้งปวงเทอญ ขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้
สาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ